สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่ม ทุกคนที่สนใจในเรื่องอ้อยครับ วันนี้ ก็มาถ่ายคลิปอีกครับวันนี้ก็เป็นถ่ายคลิป ตัดท่อนพันธุ์อ้อย เป็นพันธุ์อ้อยที่ มีในสวนนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับอีกส่วนหนึ่งของในสวนเราครับ ใครที่สนใจท่อนพันธุ์นะครับเข้ามาดูได้ครับศึกษาหาความรู้ ถ้าชอบเรื่องอ้อยนะ ผมมีความรู้ผมก็ถ่ายทอดไปครับถ้ามันไม่ตรง อะไรก็หาความรู้จากช่องอื่นเพิ่มไปนะครับผม ก็ฝากช่องไว้สักช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็มาตัดอ้อยกี่สายพันธุ์ 1 2 3 4 5 สายพันธุ์ครับ อ้อยนี้เป็นอ้อยต่างประเทศทั้งนั้นครับนี่ครับอ้อยต่างอ้อย ไม่ใช่ต่างประเทศอันหนึ่งก็คือ แดงยักษ์ แต่นอกนั้นก็เป็นอ้อยต่างประเทศหมดครับนี่อีกสี่สายพันธุ์ สี่สายพันธุ์นี้มีอะไรบ้างครับนี่ครับ อันนี้ก็คืออ้อยแดงยักษ์ ซึ่งพันธุ์อ้อยมันจะผมก็ขนาดนี้ครับเพราะว่ามันจะกำลังเกิดดีอยู่ แต่ถ้าใหญ่ไปก็ค่าขนส่งก็บานเลยครับก็ต้องเอาที่มันลำย่อมๆลงมา แดงยักษ์หรือแดงใหญ่อะไรไม่ทราบนะครับนี่ อันนี้ ก็เป็นได้ข่าวว่ามันเป็นอ้อยที่น้ำ กลิ่นรสส้มนะครับใครที่ชอบกินส้มอ่ะ เป็นอ้อยชานนิ่มเป็นอ้อยเคี้ยว ชานนิ่ม เคี้ยวได้ทั้งวันถ้าคนชอบไม่ชอบหวานมากนะชอบออกอมเปรี้ยวนิดๆอ่ะ มันก็ไม่เชิงเปรี้ยวมากมันเปรี้ยวหรอกครับมันก็เป็นกลิ่นออก ในเชิงน้ำ อร่อยอ่ะ <laughs> ผมก็พูดไม่ถูกนะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ก็คือ ดำไต้หวันครับนี่ดำไต้หวัน อ้อยดำไต้หวัน ผมก็ไม่ได้ตั้งไว้คู่กันนะมันวางไว้คู่กันมันข้างกันเนี่ยอันนี้ดวนเจียง คล้ายกันหมดเลยครับแทบจะมองมันไม่ออกเลย ดำดวนเจียงกับดำไต้หวัน ก็คงจะเป็นที่ไหนอะกาบใบหรืออะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้สังเกตสักทีนึง เพราะเอาท่อนพันธุ์มาเนี่ยก็ได้มาต่างที่กันแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ก็รู้ <laughs> เราก็ พูดตามเขาอะครับเขาว่าสายพันธุ์นี้ก็ตามสายพันธุ์นี้มานะ เราก็ไม่ใช่ว่าเก่งกาจอะไรนักวิชาการเยอะแยะ ก็ทำตามเขาอะเขาบอกมาเราก็บอกไป นี่ครับแต่พวกนี้เป็นอ้อยชานนิ่มครับนี่อ้อยชานนิ่มมากๆเลย เป็นอ้อยเคี้ยวกรอบเคี้ยวได้ทั้งตานะครับเนี่ย นี่เหมือนกันเลย นี่แต่รู้สึกว่า ไอ้ดำไอ้ตัวเนี้ยนะ มันจะ แข็งกว่านิดนึง นี่อ้อยนี้จะนิ่มไต้หวันนี่จะนิ่มมาก อีกอันหนึ่งก็คืออ้อยนี่ครับโอ้ยอ้อยเหลืองมาเลยครับนี่ เหลืองมาเลยเป็นอ้อยท่อนที่ยาวครับยาว ยาวมาก เพราะป้องมันเขายาวครับป้องแต่ละป้องเนี่ยไม่ใช่สั้นๆนะครับมีเป็นคืบครับนี่ครับ เป็นคืบเป็นคืบคืบเลย ไอ้ตอนนี้ผมก็คงจะตัดเอาไปชำนะครับนี่มันเป็นแตกหน่อข้างไปแล้ว เดี๋ยวก็ตัดส่วนที่มันได้ที่อ้อยชนิดเนี่ยมัน ผมตัดได้เพราะเอาไว้มันยาวเพราะว่าอะไรครับตามันยังเขียวอยู่ครับไม่เห็นไหมครับตามันเขียวอยู่เลย ถ้าตาเป็นดำตาขุ่นๆนะอันนี้หักไปแล้วไม่เอา ถ้าตาขุ่นๆน่ะ มันมีโอกาสไม่เกิดไม่งอกเยอะแต่อย่างเงี้ยรับรองงอกครับเนี่ย ไปบ่มแช่น้ำคืนนึงแล้วไปบ่มเนี่ย อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปว่าไอการแช่น้ำเนี่ยต้องเอาน้ำสะอาดนะครับอย่าไปแช่น้ำสกปรกนะครับ ผมเคยลองแช่น้ำหลายๆรอบแล้วมันไม่ดีอ่ะถ้าสมมติว่า เรามีน้ำ นะอย่าไปแช่ให้แช่ครั้งเดียวอ่ะอย่าเอามาใช้อีกก็คือเททิ้งนะ ก็คือไม่อย่างนั้นแล้วมันเน่าครับกลิ่นเพราะมันได้กลิ่นบูดๆแล้วก็ มันโอกาสที่อ้อยมันจะไม่เกิดเยอะ ไม่จริงๆก็ไม่ต้องแช่ถึงวันหนึ่งก็ได้แช่ถึงนึงก็ 3-4 ชั่วโมงก็ได้นะครับ แช่น้ำนะ ไม่ต้องแช่นาน อันนี้เราก็เล่าสู่กันฟังเอาเรามีประสบการณ์อะไรก็บอกกัน ใครสนใจท่อนพันธุ์นะครับมีตอนนี้ก็มีอยู่หลายสายพันธุ์นี่ก็คือส่วนหนึ่งเท่านั้นครับผมก็คงจะบรรยาย ตรงนี้ไม่จบหรอกเพราะว่า มันต้องมีอะไรทำเยอะวันๆทำคนเดียวครับไม่มีใครช่วย ก็จ้างคนมาช่วยครับคนหนึ่งเขาก็มามั่งไม่มามั่งวันนี้ก็รู้สึกว่าจะเมาหักไปแล้ว ให้ไปถากข้างหลังนู้นก็โอ้ยบอกเมาหักไม่ไหว ไม่เป็นไร เอาที่วันที่ไหวก็แล้วกัน นะครับทำงานกับคนอื่นเราก็ต้องเปิดใจกว้างนะอย่าไปด่าอย่าไปดุ ให้ใจเขาเขาก็ให้ใจเราเองอะแล้วไม่ให้ก็แล้วแต่เราก็ไม่ได้ว่าไม่ได้บังคับ ใจแลกใจ แล้ววันนี้ก็ตัดท่อนพันธุ์ส่งนะครับ ลืมบอกอันนี้อันนี้อย่างนึงลืมบอกเลย อันนี้คือมาฮัวฮูล่าครับเนี่ย เป็นท่ออ้อยที่ผมชอบมากๆเลยมาฮัวฮูล่าเนี่ย เป็นอ้อยที่ชานิ่มลำสวยมากมากเลยทีเดียวความนิ่มมันนิ่มมากๆเลยครับอร่อยรสชาติก็ดี น่าปลูกมากๆลำมันลายสีสวยมากเลยครับนี่ครับลายมันเห็นไหมครับ ผมก็ไม่ได้ทำลอกกาบมันดีเพราะว่าเราเอาพันธุ์ไว้จำหน่ายพันธุ์เราก็เลยไม่ได้ลอกกาบจริงจังนะครับ ลำมันสีสดสวยมันไม่ดำมันดำแดงๆเนี่ยมัน เป็นลำที่สวยอะ แล้วใบกาบใบก็สวยครับกาบใบมันสวยมากเลยมาฮวงฮูล่าเนี่ยมันต่างจากอย่างอื่นนะ ดูไหมกาบใบมันลายมันเป็นลายมันสวยอะ ทางนั้นนะครับเป็นทางชมพูเขียวขาวอะไรเนี่ย ทางกาบของมาฮวงฮูล่านี่เห็นไหมตรงปลายใบนี่ก็สวยครับนี่โคนเห็นไหมครับ ลายมันสวย ผมชอบเป็นอ้อยที่ผมชอบมากๆเลยมาฮวงฮูล่านี่ถ้ามุดเป็นผู้หญิงก็สวยมากๆครับเป็นนางงามได้เลย อ้อยชนิดเนี้ยเป็นนางงาม นางงามในสวนอ้อยผมอะ ปลูกก็แต่ก็ดี ก็ดีนะแต่ก็ดีมากๆน่าปลูก เป็นอ้อยที่ นำเข้ามา การดูแลรักษาก็ง่ายดูแลกินก็อร่อย นี่ครับ5สายพันธุ์ สนใจก็ทักถามนะครับผมวันนี้ก็ทำคลิป พูดเรื่อง สายพันธุ์อ้อย5สายพันธุ์ที่ผมตัดส่งลูกค้าวันนี้นะครับ ก็คือ มีทางกลุ่มในกลุ่มครับกลุ่มเพื่อนเขาก็ เอาลูกค้ามาให้ทั้งเพราะว่าลูกค้าผมมันไม่ค่อยเยอะ แกก็ใจดีกลัวเรา <laughs> จะไม่มีค่ากาแฟค่า ข้าว แกก็ส่งลูกค้ามาให้เรื่อยๆ ขอบคุณไร่ชโลธรมากๆเลยครับ ใครสนใจก็ไปถาม คุณชโลธรได้นะครับเพราะว่าแกเป็นคนที่ นิสัยใจคอดีมากๆแกไม่ใช่คนเอาเปรียบใคร ในสังคมแกก็ เป็นคนที่เอื้อเฟื้อดีครับเป็นคนใจคอกว้างขวาง ชมเข้าไปเดี๋ยวเขาก็ ยิ้มมาอยู่บ่มั้ง <laughs> ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะไม่ได้ชมครับอันนี้ไม่ได้ชมคือพูดความจริง เดี๋ยวผมก็ต้องปิดคลิปเพราะว่าเดี๋ยวต้องตัดต้นพันธุ์ส่งนะครับ เดี๋ยวก็จะมีสายพันธุ์อื่นๆมา นำเสนอเรื่อยๆทำคลิปเรื่อยๆเพื่อนๆก็กดดู กดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพราะว่ามันน้อยนิดมากของผมอ่ะ ช่องของผมมันคนน้อยมาก เมื่อไหร่มันจะขึ้นไปพวดเหมือนคนอื่นเขามั่งก็ไม่รู้ ถึงว่ามันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ก็น่าจะ มีสักนิดน่ะนะประโยชน์มันสักหน่อยนึง เอาละครับแค่นี้ก่อนนะครับ